แพทเข้าใจพี่เปรมทุกอย่างเลยนะคะ แต่มันไม่มีทางอื่นแล้วหรอคะ
ทุกทางมันมีแต่จะต้องเจ็บค่ะ
เราก็เจ็บไปด้วยกันก็ได้นี่คะ
แต่พี่ไม่อยากให้แพทต้องเจ็บ พี่ไม่อยากให้ใครต้องเจ็บ ทางที่ดีที่สุด คือเราห่างกันตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่า พี่ขอโทษ พี่ขอโทษที่ทำเพื่อแพทได้ดีที่สุดแค่นี้
พี่เปรมไม่ต้องขอโทษอะไรแพททั้งนั้น แพทรู้ว่าพี่เปรมก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่เราอยู่ด้วยกันอีกนิดไม่ได้หรอคะ ขอแค่นานกว่านี้ก็ได้
พี่ก็อยากอยู่กับแพทไปนานๆ แต่พี่ไม่อยากเห็นแก่ตัวกับแพทไปมากกว่านี้แล้ว
ไม่เห็นแก่ตัวเลยค่ะพี่เปรม ขอแค่แพทให้ได้อยู่กับพี่เปรม แพทยอมทุกอย่าง ขอให้อยู่กับพี่เปรมคนเดียวเท่านั้น
พี่ก็อยู่ในหัวใจของแพทไงคะ แล้วแพท ก็จะอยู่ในหัวใจของพี่เหมือนกัน